ค่ะ เอาล่ะค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มประชุมนะคะ บอสขออภัยนะคะ นี่
ว้าย
โอ้ยเห็นไหมเนี่ยบอสนั่งหัวโดอยู่เนี่ยก้มหน้าก้มตาสังคมก้มหน้าหรือไงประชุมแล้วจ้าประชุมแล้วแหมแหมเป็นอย่างนี้นะจะไปไล่ออกให้หมดเลยทุกคนเลย
เอาละเอาละครับเอาทุกคนลองออกไอเดียเรื่องงานอีเวนท์ที่จะเปิดตัวแอปพลิเคชันตัวใหม่ของเราหน่อย
อืมอ่ะไอเดียเป็นยังไงบ้างแต่ละคนยังไง
คุณชมพู่
ค่ะบอส
จัดการให้ผมหน่อย
ได้ค่ะ กระต่ายคะไม่มีไอเดียทำเป็นอ้ำอึ้งแหมกินอย่างเดียวเลยอย่างนี้นะฉันไม่ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยแม่ใจเย็นๆก่อนงั้นหนูแบ่งให้แม่กินด้วย
ถ้าแบ่งให้แม่กินด้วยแม่ให้อภัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยขอบคุณค่ะแม่
ค่ะแล้วคนนี้ล่ะคะยังไงคะเนี่ยยังไงคะ
ก็กำลังจดรายงานประชุมนี่ไงล่ะคะ
รายงานประชุมอะไรคะนี่ตัวเลขมาเลยทำโพยหวยค่ะบอส
อ๋ออ๋อ
แบบนี้ไม่ได้นะผมไม่ให้อภัยคุณร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่ใช่ค่ะบอสหนูไม่ได้ทำโพยหวยค่ะบอสคือคือเพื่อนนะคะก็ฝากหนูมาซื้อค่ะซื้อเลขค่ะที่กองสลากพลัสนะคะบอส
อ๋อถ้าอย่างนี้ผมให้อภัยให้อภัยล้านเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวเอาอีกสามสิบล้าน
ต้องไปเคลียร์ในศาลไหมคะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้เลย
โอ้ใจปล้ำจังเลยบอสโอเคเคลียร์ให้สองคนแล้วเหลือผู้ชายมาหล่อมาก
ไหนเจ๊ไหนไหนผู้ชายไหนนะไหน
ไหนล่ะนี่ไงนั่งอยู่นี่ไง
โอ้ย
หัวโด
อะไรโอ้ยอะไร
นี่มันบอสเราค่ะ
แล้วยังไงอะมัวแต่แต่งหน้าแต่งตาแล้วจะได้ไหมงานอะ
อ่ะพอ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 อะไรของพวกคุณวะเอ้ยอะไรของพวกคุณครับให้เกียรติออฟฟิศให้เกียรติการประชุมผมบ้าง
ผมเนี่ยให้เกียรติสุดๆเลยนะบอสนี่แล้วผมอะหาศิลปินที่จะมางานอีเวนต์ของพวกเราได้แล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่
ไหนอะ
เขาก็คือโจไก่ไอยูปรินไง
ชอบมากนี่ฉันเป็น เอฟ ซี เลย
ฉันก็ เอฟ ซี
ฉัน เอฟ ซี กว่า
ฉัน เอฟ ซี
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคมาหรือยังวันนี้มาหรือยัง
มาแล้วค่ะ
อยู่ไหนแล้วจ๊ะ
น้องก็อยู่ข้างหลังค่ะ
เชิญสิคุณ
หนุ่มๆค่ะออกมาโชว์หน่อยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับนี้เลยค่ะนี้เลยยืนตรงนี้เลยค่ะ
โอ้ยแม่
ฮะจัดจัดจุดให้เขายืนเออถามหน่อยคุณน้องพร้อมหรือยัง
พี่พร้อมยังครับ
พร้อมมากค่ะ
แต่ผมยังไม่พร้อมครับ
ตลกอีกแล้วตลกอีกแล้วตลกอยู่ร่ำไปเอาอย่างนี้ทุกคนพร้อมจะดูโชว์ไหมคะ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวเป็นโฆษกให้ณบัตรโน้น
บัตรนี้
ขอเชิญพับกบ
พบกับ
อ้าวบอสช่วยตบมุกดีขอบคุณค่ะน่ารักมากถึงเวลาที่ทุกคนลอยคอ
รอคอย
ช่วงเวลาที่ทุกคนไม่อยากจะเจอ
อยากเจอ
ได้เวลาพบกับศิลปิน
แล้ว
อ่ะเอาถ้างั้น ไม่เล่นแล้วค่ะ พร้อมแล้วร้องเลยนะคะ นับเลยนะอย่าพี่นับหนึ่งถึงแสนนะ
ถึงสาม
หนึ่งสองสาม
ถึงผมไม่รวยแต่ผมก็หล่อนะพี่ คุณก็ดีดีเทียบเท่าดารา จะมองทางไหนไม่ว่าซ้ายขวา ก็หุ่นดาราเทียบเท่าอินเตอร์ เตอร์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 
ดึงไม่ติดเดี๋ยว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  ให้มาที่งานไหม
ให้ค่ะ
งานเปิดตัวนะ
ค่ะ
โอเค งั้นน้องทั้งสองมาที่งานเปิดตัวพี่เลย
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออิน
อินเตอร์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 
บอสหนูรู้ว่าบอสเป็นแฟนคลับบอสเต้นท่านี้ได้ไหมคะ
เอาตาม
ได้ใช่ไหมคะขอโทษค่ะเผื่อบอสจะเต้นได้
บอสชักมาแล้วอ่ะบอสชักมาแล้ว
ชักชักติ๊บเหรอ
ชัก
ชักปืน